啊，我给你买，我跟那就我当时要讲啊。
สวัสดีค่ะ พบกับกุ้งช่องสะใภ้จีนยูนานค่ะ วันนี้กุ้งจะพาไปดูวิธีการห่อท้อนะคะ ของบนดอยที่นี่นะคะ ท้อซึ่งเป็นผลไม้อีกชนิดหนึ่งที่มีเยอะที่สุดรองจากอะโวคาโดนั่นเองนะเดือนนี้ก็เป็นช่วงของเดือนมีนานะคะ ลูกท้อก็กำลังเล็กๆอยู่นะคะ ก็เราจะมาห่อท้อไว้นะคะ ประมาณ พฤษภานะคะ เราจะเริ่มเก็บนะคะ วันนี้เดี๋ยวกุ้งพาไปดูวิธีการห่อท้อกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถุงสำหรับห่อท้อนะคะ มันก็จะมีนะคะรอยตัดเข้าไป แล้วก็เอาถุงตัวนี้นะคะ สวมเข้าไปที่ลูกท้อนะคะ แล้วก็ พับค่ะ มันก็จะมีลวดอยู่ตรงนี้ค่ะ มันก็จะพับ พับ พับ ให้ลวด ให้ลวดเป็นแบบนี้ค่ะ พับง่ายๆ พับสองพับสามพับก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการห่อท้อนะคะ ห่อเพื่อไม่ให้ แมลงมากินนะคะ เวลามันสุกใกล้สุกนะคะ เลียงเลียงก็เย่กะก็เจอเจอละ
一个月多，
อีกก็เย่โต
嗯，一个月十六哎。
อีกก็เย่ตอนนี้คือมีนาเมพฤษภาเก็บได้แล้วนะคะ ก็จะใช้
一个月嘛十六。
สวมถุงเข้าไปนะคะ ก็พับแบบนี้นะคะ ห่อง่ายๆเลยนะคะ คือทั้งสวนนี้ใช้ถุงประมาณ ก็ยุ่งจ่าใต้โตยี่มา จ่าใต้นะ
嗯，多呢，嗯，咋的？
你忘两万你ว่าโตเหรอ
哟，没来用了六万五，
รู้ว่า
嗯，
รู้ว่าแปลว่าหกหมื่นนะคะหกหมื่นกว่าใบแล้วนะคะ
嗯，
ตอนนี้ใช้ไป
一个人一天跑到一千多啊，啊，一天跑一千多，
อีทิงอ่ะ อีทิงเหรอ
嗯，个人啊。
อ๋อนะบอกว่า หนึ่งวันเนี่ยนะคะหนึ่งคนจะห่อได้ประมาณ หนึ่งพันลูกอะค่ะใช้ถุงประมาณหนึ่งพัน
嗯，他上来随便啊。
หนึ่งพันสองร้อยสามร้อยสี่ร้อยต่อหนึ่งวันนะคะ
差不多是好。
และนี่ก็เป็นวิธีการห่อท้อแบบง่ายๆนั่นเองนะคะ ยังไงกุ้งฝากกด
哦。
ไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ก็ เป็นกำลังใจให้กุ้งช่องสะใภ้จีนยูนานด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
你还有个空卡头。
อะไร กลับบ้านแล้วนะ กุยจาเขาจะ หา เออมินิหา
我看怎么怎么一些，
เจเจอยู่ไหนไปหาเจเจแล้วเหรอ
嗯，绝对他到。